สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Motor Channel ครับ
รายการนะครับที่คนรักรถทุกคนต้องดูครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาในงาน Bangkok International Motor Show 2023 กันอีกครั้งค่ะ
ครับและงานนี้นะครับก็มีถึงแค่วันอาทิตย์นี้นะครับก็ต้องรีบมาดูกัน
โอ้ต้องรีบมาหน่อยนะ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
งานดีๆแบบนี้นะครับเขาจัดแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ แล้วงานนี้นะคะก็มีการเปิดตัวรถใหม่อย่างมากมายเลยค่ะ
และงานนี้ครับก็มีแต่รถสวยๆเทคโนโลยีแน่นๆเต็มเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียนาฬิกานะครับ
เวลาครับ
ครับผม
นะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นนะครับผมเราไปชมกันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปเลยคร
ไปกันเลยคัรับมา
บ เย้ และตอนนี้นะครับทีก็อยู่ที่บูธของรถยนต์ AUDI นะครับกับผู้บริหารนะครับพี่วัลลภนะครับพี่วัลลภสวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณทีครับ
บ พี่วัลลภครับวันนี้ฮะก็เป็นอีกหนึ่งความตื่นเต้นได้มาสัมภาษณ์พูดคุยพี่วัลลภเนาะแล้วก็ได้มารู้จักนะครับกับแบรนด์รถยนต์
ครับผม ครับผม
AUDI นะครับอยากให้พี่วัลลภแนะนำนิดนึงฮะกับคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านฮะว่าปีนี้ไฮไลท์รถของเรารุ่นต่างๆเนี่ยหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยเรามีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ครับผม ยินดีเลยครับคือจริงๆแล้วในบูธ AUDI ปีนี้เนี่ยเรานำรถมาครบทุกแบบทุก segment เลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า 100% รถ Plug-in Hybrid
ครับ
รถ Mild Hybrid รถ Combustion Engine หรือว่ารถที่เป็น
ครับ
Performance ของเราเราก็มีครบเลย
ครับ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับเราโชว์อยู่ 2 รุ่นหลักๆนะครับก็จะมีตัว RS e-tron GT ครับ
ครับ
เป็นรถไฟฟ้า 100%
รถไฟฟ้า 100%เลย
นะครับแต่ว่ารถไฟฟ้า 100% เนี่ยโดยปกติเขาจะเน้นเรื่องความประหยัด
ครับ
แต่คันนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องความแรง นะครับมันเป็นรถไฟฟ้าที่มีสมรรถนะเหมือนรถซุปเปอร์คาร์
ครับ
แรงม้าของมันสูงถึง 646 แรงม้า
โอ้
แรงบิดเนี่ย800 กว่านิวตันเมตรเพราะฉะนั้นมันทำอัตราเร่ง0ถึง100ได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่
ครับ
3.3 วินาที นะครับแล้วเราเนี่ยนำมาคันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยขวา
ครับ
สเปคไทยคันแรกที่เรานำมาโชว์ในประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเนี่ยเราก็มีรถส่งมอบได้เลยด้วยนะครับแต่มีจำนวนจำกัดมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็รถอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือ A4 40 นะครับ
ครับ
Icon Black
ครับ
เป็นรถที่เรามีการปรับปรุงออปชันของมันให้มันดูดีขึ้นนะครับมีไฟหน้าเป็นแบบ
ครับ
Matrix LED นะครับหน้าจอเป็น
ครับ
Virtual Cockpit แล้วชุดแต่งภายนอกเป็น
ครับ
Black Edition
ก่อนจากกันไปนะครับก็อยากจะให้พี่วัลลภนะครับช่วยฝากฮะถึงคุณผู้ชมครับที่ตั้งใจมางานเพื่อจะมาดูรถ AUDI มีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
จริงๆบูธ AUDI ในปีนี้เนี่ยเรามาใหญ่มากนะครับมีถึง 20 กว่าคันด้วยกันนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านครับ อยากจะเจอ Audi ครบๆ ทุกรุ่นแบบนี้นะครับ ให้เข้ามาชมที่งานบางกอก International Motor Show
ครับ
ที่ Impact เมืองทองธานี และแวะมาเยี่ยมบูธ Audi ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องมิยาวันนี้ครับ
ใครก็สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะเพราะรถสวย ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วโรเตอร์ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็รถสวยมากครับ แต่ละคันก็เทคโนโลยีแน่นมาก
โอ้โห ต้องบอกว่างานบางกอก International Motor Show 2023 ครั้งนี้นะครับผมเขาจัดขึ้นนะครับถึงวันที่ 2 นะครับที่จะถึงนี้นะครับ 2 เมษายนนั่นเองครับ
ครับผมยังพอมีเวลานะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเดินนะฮะค้นหารถที่คุณชอบนะครับรับประกันว่าได้เจออย่างแน่นอนครับ
แล้ววันนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เสียดายมาก ๆ เลยค่ะ แต่พวกเราสี่คนยังไม่กลับนะคะ เราจะไปเดินเล่นกันต่อเนาะ เพราะหนึ่งวันเราไม่พอจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับโหหนึ่งวันไม่พอจริง ๆ นะครับผม และคุณผู้ชมนะครับสามารถชมรายการย้อนหลังของเราได้นะครับทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับทุกช่องทางเลยครับ
หมดเวลาจริงๆแล้วครับ เราทั้ง 4 คนนะครับ ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ